สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่แม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติไหลผ่าน หก ประเทศ มีแผนพัฒนาหลากหลายลักษณะค่ะ อย่างเช่นการสร้างเขื่อนริมโขง การระเบิดเกาะแก่งกลางลำน้ำเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้เรือขนส่งสินค้า ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งโขงก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆค่ะวันนี้เราไปฟังแนวคิดและเรียนรู้วิถีชีวิตคนริมโขง ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย กับนักข่าวพลเมืองทีมสื่อไทยค่ะ
ฮะ ประดอนที่ปุ่นมันนี่มันมีอย่าง มัดนอกบ่ได้น้ำมันบ่นิ่ง
ครับช่วงนี้น้ำน้ำมันเปลี่ยนครับ อย่าง ช่วงสามสี่วันก่อนมันก็ขึ้นเป็นเมตรอะครับแล้วช่วงนี้ก็ลงอีกแล้วลงลงเป็นเมตรอะครับ น้ำขึ้นเยอะ ใส่กุ้งอยู่ลึกเกินไปกุ้งมันก็ไม่เข้าครับถ้าอยู่ถ้าตื้นเกินไปมันก็ไม่เข้าต้องอยู่ที่ระดับพอเหมาะครับ ชาวบ้านนอกจากหาปลาในแม่น้ำแล้วก็ ยังทำเกษตรริมโขงครับเพราะช่วงก่อนตอนที่น้ำขึ้นนะผมยังมาเห็นชาวบ้านรีบเก็บถั่วลิสงนะครับแต่ถั่วลิสงมันยังมันยังไม่แก่นะครับแต่เขาต้องรีบเก็บก่อนเพราะว่าน้ำมันท่วมครับ ได้ปลาป่ะครับเป็นไงปลายังขอดูเลยเหรอ อ๋อ
เรามองเห็นว่าแม่น้ำโขงมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ยประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปี เมื่อมีเขื่อนตัวแรกที่บนที่ในประเทศจีน เขื่อนตัวแรกเขื่อนตัวที่สองแม่น้ำโขงก็เริ่มเปลี่ยนไปเขื่อนตัวที่สามก็ยิ่งมีปัญหาอีกเขื่อนตัวที่สี่เดี๋ยวนี้มีหกเขื่อนสิบกว่าปีที่ผ่านมามันเห็นชัดเจนว่าเขื่อนทำให้แม่น้ำโขงเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเพราะก่อนที่จะมีเขื่อนเนี่ยแม่น้ำโขงก็จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนช้าๆอยู่แต่
อย่างเรื่องพันธุ์ปลาเนาะติดตามเรื่องพันธุ์ปลาว่ามันมีปลาอะไรบ้างมันก็มาหาหาดูที่เขาจับได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้พี่ก็บอกว่า หาปลาไม่ได้
ปลาตัวใหญ่อะไม่ค่อยมี มีปลาตัวเล็ก ปลาทั่วไปปลาเก็ด ปลากดปลาแค่ ปลากระบอกครับเขาก็จับกินนั่งเหลือก็ขาย
เพราะก่อนที่จะมีเขื่อนเนี่ยแม่น้ำโขงก็จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนช้าๆอยู่ น้ำขึ้นลงไม่ปกติมันมีผลกระทบมากมายหลายอย่างตั้งแต่ตลิ่งพัง มีผลกระทบกับปลากับคนหาปลาหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้นซึ่ง ผมคิดว่าคนลุ่มน้ำโขง ที่อยู่ติดน้ำโขงนะ รู้รับรู้วิกฤตครั้งนี้ปัญหาของแม่น้ำโขงครั้งนี้ ท่วนทั่วหน้าแน่นอน
หลายหลากเผ่าพันธุ์อยู่รวมกันมานานเนา โค้งเอ๋ยไหลพลาวสู่ฝากฝั่งฝันอันสมบูรณ์
การจัดการน้ำที่ถูกต้องที่สุดต้องจัดการน้ำในเชิงธรรมชาติธรรมชาติน้ำเขาเป็นอย่างไรต้องเข้าใจธรรมชาติของน้ำเขาแต่ที่ผ่านมาเป็นการจัดการน้ำแบบมันใช้เชิงกายภาพเชิงวิทยาศาสตร์มากเกินไปเพราะนั้นมันถึงเวลาแล้วผมว่าสาธารณชนเนี่ยพี่น้องชาวบ้านเนี่ยที่ได้พึ่งพาเรื่องดินน้ำป่าพวกนี้ต้องตระหนักแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องมีทางเลือกที่ต้องจัดการน้ำแบบโดยภูมิปัญญาของเราโดยวิธีคิดของเรา ผสมผสานกับเทคโนโลยีที่เข้ามาใช่ไหมไม่ใช่เอาของเขามาใส่เราอย่างเดียวแล้วก็สุดท้ายไม่มีเหลืออะไรสักอย่างอันนี้คือ
ทอดข้ามเขตแด
คือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
นไปสุดแผ่นดิน โขงเอ้ยไรรินไม่สิ้นสางซาชั่วฟ้ามีดาว หลายหลากเผ่าพันธุ์อยู่รวมกันมานานนาน
ตามแผนพัฒนาของประเทศที่เกี่ยวข้องคาดการณ์นะคะว่าในอนาคตตลอดลำน้ำโขงจะมีเขื่อนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แห่งค่ะ ซึ่งในปีนี้จีนก็มีแผนที่จะดำเนินการระเบิดเกาะแก่งกลางลำน้ำเพิ่มเติมเป็นเฟสที่สอง ทำให้ในวันพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เครือข่ายประชาชนไทย แปด จังหวัดลุ่มน้ำโขงจะรวมตัวกันแสดงท่าทีต่อการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขง การผันน้ำ การระเบิดแก่ง และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงระบบนิเวศข้ามพรมแดน ที่บริเวณวัดป่าเทพวิมุตติ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ